สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่งานครบรอบ 22 ปีของคลินิกผมนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการทำงานของผมครบรอบ 22 ปีทางด้านของศัลยกรรมมากกว่านะครับ วันนี้อบอุ่นมากๆนะครับ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ เพื่อนๆที่รักนะครับ รวมถึงบรรดาเหล่านักธุรกิจนะครับ รวมถึงดาราหลาย ๆ ท่าน หรือแม้กระทั่งคนไข้ของเราหลายคนก็มาร่วมงาน วันนี้อบอุ่นมากๆนะครับสำหรับ
ยิ่งใหญ่หมอสองฉลองครบรอบ 22 ปี NCC Clinic คลินิกศัลยกรรมอันดับหนึ่งที่ Private Clubhouse สุดหรู น้ำชาพิชเชน พร้อมทัพนักธุรกิจไฮโซเซเลบรวมงานเพียบ ตอกย้ำความเป็นคลินิกผู้เชี่ยวชาญนานกว่า 22 ปี เสริมจมูก เสริมหน้าอก และเสริมความงามแถวหน้าของประเทศไทย ที่ดังไกลถึงต่างประเทศ จัดงานใหญ่ Exclusive Anniversary ในวันที่ 11 เดือน 11 2023 คุณหมอสองหรือนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ ได้รับการยอมรับไว้วางใจจากดารานักร้อง นักธุรกิจเซเลบทั้งในและนอกวงการบันเทิง โดยในงานมีดาราดังมาร่วมงานเพียบ หมอสองหรือนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ ผู้บริหารคลินิกศัลยกรรมนพรัตน์คอสเมติกคลินิก มุ่งหวังให้คลินิกก้าวโตต่อไปอย่างยั่งยืน โดยมีการร่วมงานกับต่างประเทศจัดตั้งให้คลินิกศัลยกรรมตกแต่งนพรัตน์เป็น GCAacademy Excellence Center ศูนย์การเรียนรู้รวมทีมแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งจากทั่วทุกมุมโลก ที่มีสมาชิกมากกว่า 2,000 คน เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของเอเชียและแปซิฟิก นอกจากศัลยกรรมแล้ว NCC Clinic ยังมีบริการด้านผิวหนังและเวชศาสตร์ชะลอวัย เคล็ดลับหน้าใส หน้าเด็ก เด็กกว่าวัยจากภายในสู่ภายนอก การดูแลสุขภาพและความงามแบบไม่ต้องศัลยกรรม ซึ่งเหล่าเซเลบดารานักธุรกิจ ในงานได้เคยลองทำจริงมาแล้ว มักบอกกันปากต่อปากเห็นผลกับตัวค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่งานครบรอบ 22 ปีของคลินิกผมนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการทำงานของผมครบรอบ 22 ปีทางด้านของศัลยกรรมมากกว่านะครับ วันนี้อบอุ่นมากๆนะครับ มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ เพื่อนๆที่รักนะครับ รวมถึงบรรดาเหล่านักธุรกิจนะครับ รวมถึงดาราหลาย ๆ ท่าน หรือแม้กระทั่งคนไข้ของเราหลายคนก็มาร่วมงาน วันนี้อบอุ่นมากๆนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ จุดประสงค์หลักของเราก็คือว่าเราอยากจะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ช่วย support คลินิกของเรานะครับ ซึ่งผมนะครับเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งที่ ทำงานมาทั้งหมด 22 ปีเนี่ยผมพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพต่างๆให้ดีขึ้นคลินิกเรามีห้องผ่าตัดที่ลงทุนสูงๆเป็นห้องผ่าตัดสะอาดปลอดเชื้อต่างๆเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีเลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงเป็นแพทย์เฉพาะทางมาคอยดูแลทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้รับผลที่ดีที่สุดจากการเข้ามาใช้บริการที่คลินิกผมนะครับนอกจากนี้ก็เรายังมีเรื่องของ anti aging นะครับชะลอวัยนะครับรวมถึงเรื่องของผิวหน้าผิวพรรณนะครับมีศัลยกรรมนะครับและนอกจากนี้ยังฉลองที่เราได้ถูกคัดเลือกให้เป็น GCAacademy นะครับ GCAacademy ก็คือเป็นศูนย์ความรู้นะครับหรือเป็น GCA Excellence Center ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ทำให้คุณหมอทั่วโลกเนี่ยเชื่อมถึงกันนะครับคุณหมอถึง 2,000 คนทั่วโลกเนี่ยสามารถแชร์ประสบการณ์ร่วมกันรวมถึงการส่งคุณหมอจากทั่วโลกทั้งในอเมริกาเหนืออเมริกากลางอเมริกาใต้นะครับทางยุโรปเองเนี่ยมาดูงานนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันจัดประชุมวิชาการต่างๆแล้วก็ยังเป็นที่ training ของหมอยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ซิลิโคนต่างๆด้วยนะครับก็วันนี้อบอุ่นมากๆดีใจมากที่คนมาร่วมในงานวันนี้ครับขอบคุณมากครับครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอสองนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่มีความรู้สึกแบบ ความอบอุ่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็คนที่ support หมอนะครับคนที่รักหมอคนใกล้ชิดวันนี้ก็เรียกว่ามากันเยอะมากครับ
ใช่ก็เหมือนเชนนะคะก็รู้สึกยินดีด้วยนะคะ22 ปีแล้วนี่คือไม่ใช่แบบเล่นๆเลยนะคือต้องความสามารถคือแน่นจริงๆแล้วก็อยากจะบอกหมอสองนะคะว่า รู้สึกภูมิใจมากๆที่มีหมอเก่งๆอยู่ในเมืองไทยนะคะแล้วก็ที่โปรเจกต์ใหม่ๆที่หมอสองกำลังจะทำก็คือแบบว้าวมากแต่ละอย่างคือคัดสรรอย่างดีจริงๆแค่ฟังแล้วคือแพรรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมั่นใจอยากให้ทุกคนมั่นใจกับหมอสองนี่คือแบบ the best แน่นอนค่ะ
ใช่ครับก็ทาง NCC นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับบอกเลยว่ามั่นใจได้แน่ๆกับ NCC ของหมอสองครับดีสุดๆครับ
อันดับแรกเลยก็ถ้าคุณหมอสุนินมาปุ๊บมันต้องโยก่อนนะครับ
ครับผม โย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 
เยอะๆนะครับก็เราสองคนก็เป็นคนเหนือเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนเหนือสองคนที่มาสร้างความประสบความสำเร็จมากในกรุงเทพ โดยเฉพาะคุณหมอสองนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหมอสองที่ครบรอบ 22 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ช่างอยากจะทำหน้าอกให้สวยขึ้นนะครับคุณหมอสุนินบอกได้เลยว่า
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
คนนี้แหละครับ ฝีมือเนี้ยบที่สุดและยิ่งตอนนี้มีคุณหมอ
ซิลิโคนใหม่
มีซิลิโคนใหม่มาแล้ว
ใช่ครับซิลิโคนใหม่
ในกรุงเทพมีซิของฝรั่งเศสป่ะ
ครับ เป็นของฝรั่งเศสทดลองใช้กับคนไข้แล้วมันดีจริงๆ
เวลาจับแล้วเหมือนจริง
จับแล้วเหมือนจริง
ขอบคุณหมอสองมากเลยนะครับครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะ กับทางคุณหมอที่NCC ครบ 22 ปีใช่ไหมคะ
ครับครับผม
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าจะดีขนาดไหน เพราะว่าดูจาก หน้าคุณหมอก็รู้นะคะ เจอกันมาเป็นจะเกือบ
<chuckles>
10 ปี
โอ้ยเป็น 10 ปีใช่
แล้วก็ยังหน้าตาแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
โอ้โฮขอบคุณครับครับ
ใช่ไหมคะก็ต้องแบบว่าคุณหมอดูแลตัวเองดีมากนะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ NCC ก็อยู่คู่ ผู้หญิงไทย เซเลบไทยตลอดไปนะคะค่ะ
<chuckles> ครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยครับ